สวัสดีนะครับ FC พบกับช่องช่างตั้มกกอกนะครับ โอ้ตอนนี้ฝนก็ตกอยู่นะครับพี่น้อง FC นี่นะครับ ฝนก็ตกอยู่นะครับพี่น้อง ตอนนี้นะครับน้ำเต็มไปหมดแล้วนะครับ FC นี่นะครับ ฝนตกอยู่นะครับ FC นี่ ฝนตกนะครับบรรยากาศนะครับตอนนี้ ป้าโซเอาอะไรไปบ้างนะครับพี่น้อง ก็มี แกงหน่อไม้นะครับ FC อันนี้เป็นของช่างตั้มนะพี่น้องเนาะเอาไปฝากนะครับพี่น้อง FC อันนี้ก็ไม่รู้อะไรนะครับพี่น้อง ก็เตรียมแล้วนะครับพี่น้อง ตี 4นะครับตอนนี้นะครับ FC เราก็จะ ออกเดินทางแล้วนะครับพี่น้อง ออกเดินทางกันแล้ว ป้าโซก็ไปเปิดอะไรอีกอันนี้ ก็รอยายโซคนเดียวนะครับตัวนี้ รอยายโซอยู่ฝนก็ตกนะครับพี่น้อง FC ฝนก็ตกนะครับบรรยากาศนะครับ FC นี่นะครับเสียงฝน นะครับ น้องอ้นก็เกลือแล้วนะครับ FC ให้อาหารแล้วนะครับพี่น้องนี่ ฝนก็ตกฮะ
ที่สนับสนุนป้าซอให้เอาเครื่องดื่มไป 1,000 บาท
โอ้พี่ดิกกี้สนับสนุนให้ป้าซอเอาเครื่องดื่มไป 1,000 บาทเนาะพี่น้อง FC 1,000 บาทนะครับ สนับสนุนเอาเครื่องดื่มไป 1,000 บาท
ไปแพ็คเลยเนาะ
มีอะไรบ้างฮะ
ไปแพ็ค
ก็แล้วแต่เจ้าแล้ว 1,000 บาทก็ตามงบมาแล้ว เจ้าชอบเป็นกำลังก็แล้วแต่เจ้าแล้วปะโซ
สามแพ็คสี่แพ็ค
อันนี้ขวดเท่าไหร่ก็ว่าไปล่ะ
คนละ 12 บาท
12 บาทก็คูณไปเท่าไหร่นี่
เอาคืนให้ก่อน
อันนี้ก็ โหลนึงนี่โหลนึงนี่เป็นเท่าไหร่นี่
คืนให้ยายซอหน่อยยายซอ
12 บาทเป็นเท่าไหร่นี่พี่น้อง FC ก็คูณเข้าไปหารเข้าไปเลย คาราบาวแบบเย็นๆมีไหมป้าโซ
นี่
เอามาให้ผมด้วย2 ขวด
คาราบาวเย็น โอเคอ่ะ
เอาไว้ขับรถไปนี่
ไปอ่ะคาราบุม อ่ะไป
นี่นะครับพี่น้อง
กาแฟ
เอาตามจำนวนเงิน 1,000 บาทนั่นแหละป้าซอ
ไม่ถูกอ่ะ
ฮะ อ้าว ก็คิดไปนั่นแหละ <coughs> ก็ตามจำนวนเงินนั่นแหละ
เพราะว่าป้าซอไม่มีเครื่องคิดเลข
ฮะ
ป้าซอไม่มีเครื่องคิดเลข
ป้าซอไม่มีเครื่องคิดเลข
เมื่อกี้ขนมกาแฟ 10 กระป๋อง
กาแฟ 10 กระป๋อง กระป๋องละเท่าไหร่ป้าซอ
17 บาทจ้า
ฮะ
17 จ้า
17 บาท 10 กระป๋องก็ 170 จะไปคิดยากอะไร เออ
170 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 อันนี้ 20 ไอ้อะไรนะ สปอนเซอร์ 20
ขวดละเท่าไหร่
ขวดละ 12
20 ก็
240
240
อันนี้ก็
170
เออ
อันนี้ก็ขวดละ 12
240 บวก
สี่แพ็ค 12 สี่แพ็ค
12 อันนี้ 24 48 ขวด 48 ก็คูณเข้าไป
48
คูณ 12
576
ทั้งหมดรวมแล้วใช่ไหม
เออ
เดี๋ยว เดี๋ยว เอาเฉพาะอันเนี้ย
อันนี้ 576
บวกกับอันกาแฟ กาแฟเท่าไหร่นะ
กาแฟ ฮะ
170 10 ใช่ไหม
เออ 10 170
บวก สปอนเซอร์เท่าไหร่
สปอนเซอร์
12
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16
อะไรอ่ะ 12 ขวดเท่าไหร่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20 12
สี่
240
เป็น 986
อันนั้นด้วยนั่นน่ะ
986 กับ
24
บวก 24 1,010 บาท เกินไป 10 บาท
เกินไป 10 บาท
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะ
เอา มันเดี๋ยวมันขาดทุนนะป้าซอ คืนไปด้วย
ดึงออก
เอา เดี๋ยวขาดทุน เอาตามมาเนี่ย เดี๋ยวขาดทุนเจ้ามันไม่ดี ขาดทุนใครก็ไม่ดี เออ มันต้องซื่อสัตย์ มันต้องซื่อตรงต่อกันเลย ไป
แล้วคุณตื่นหรือยัง
คุณรอแล้ว
เดี๋ยวหาว่าเราอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่อยากมีดราม่าป้าซอ นี่นะครับ
ไปไม่ได้นะ
โปร่งใสทุกอย่างนะครับ FC
เดี๋ยวเราจะไปล็อกประตูก่อน
พี่ติ๊กกี้สนับสนุนมา 1,000 บาทนะครับ พี่น้อง FC นะครับ เครื่องดื่มแกงหน่อไม้นะครับ FC เรียบร้อยนะครับ
อันนี้หน่อไม้พ่อรีบไปฝากแม่บ่าวต้น
ครับผม
หน่อไม้สดน่ะ
อันนี้หน่อไม้สดนะครับ แล้วแต่เขาจะทำอะไรกินนะครับ
อันนี้
หน่อขาวๆ เลยนะครับ
อันนี้ 7 กิโล
อันนี้ 7 กิโล
สั่งจากแม่บุญถิ่นให้ไป
สั่งจากแม่บุญถิ่นสับมาให้นะพี่น้อง FC
ก็
มีแต่หน่อขาวๆ เลย อวบๆ จั๊วๆ เลยนะครับ พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ผักหวานด้วยนะครับ พี่น้อง อันนี้คืออะไร
ไหนอะ ยกตะกร้า
ใบย่านาง ไม่รู้ไร อันนี้ก็เครื่องดื่มนะครับ FC เครื่องดื่มนะครับ FC บอกรายละเอียดเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องนะครับ FC เดี๋ยวใส่ผ้าใบดีกว่า ใส่ผ้าใบมันจะได้อันนั้นกว่า อันนั้นก็เอาขึ้นรถไว้ เอาขึ้นรถไว้ก็ได้
เบิกคาราบาวไปแล้วสองขวด
เบิกสองขวดแก้ง่วง
เที่ยงกินอีก เที่ยงอีกสองขวด
เที่ยงอีกสองขวดนะครับ FC
บ่ายอีกสองขวด
เจ้าคุณก็อยู่ในรถนะพี่น้อง
ไปละเมิดลูกเจ้า ไป ไปละปิดไฟ เข้ามา เข้ามาปิดเจ้า หาข้าวกินเองเด้อ หาข้าวกินเองกันเด้อ เข้าใจไหม เฮาดึงเสื้อเฮากับน้ำก็หนาวอยู่ตลอดเวลา
อย่าขึ้น อย่าขึ้น อย่าขึ้น
อย่าไปน้ำ
อย่าขึ้น อย่าขึ้น อย่าขึ้น
เมื่อกี้นี่ก็
โอ้ คิดถึง คิดถึง โอ้ย คิดถึง คิดถึง
กอดไว้ กอดไว้
โอ้ย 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 แม่ไปงานศพก่อน ปีน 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 จะขึ้น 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 เดี๋ยวแม่มา เดี๋ยวแม่มา เอ๊ะ
อันนี้จะเสยได้ไง
เอ๊ะ
อะไรล่ะ น้ำก็ดึงเนาะ สูบผัก คือข้าวก็พอแล้วมื้อนี้นะ
พอแล้ว เอาให้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ความที่ตะกี้นี่นะ
นี่ นี่ ไม่อุ้ม ไม่อุ้ม โอ้โห ไม่อุ้ม ไม่อุ้ม
เจ้ารองเท้านี่ต้องเดินลืมแกะ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้ค่ะ จะออกเดินทางแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ